กว่าจะเป็นยอดเนี่ยใช้เวลาหนึ่งปีเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้น้องเอฟนะฮะ
อืมน้องเอ
วิธีการเขาหงายหงายหงายขึ้นมา
เอาอันนี้มันมันไม่มีใบมันจะขึ้นเหรอพี่
ถ้าไม่ตัดใบมันจะไม่ขึ้นครับ
เอ้า
เคล็ดลับผักหวานป่าต้องตัดสั้นฮะแล้วภายใน
อืม
เจ็ดถึงสิบ วันเขาจะแตกยอดออกมาใหม่ วิธีการก็คือเราเตรียมหลุมเรียบร้อยอันนี้คือเป็นส่วนผสมเวลาเราจะหลุมที่จะปลูกนะฮะดินเนี่ยจะมีส่วนผสมนะฮะจะเป็น
ดินกรวด
ดินดินเดิมเรานะฮะดินเดิมเราห้าสิบแล้วก็ดินเกษตรดินเกษตร
นี่เกษตรหมายถึง
ดินเกษตรแบบนี้
ยังไงครับพี่
นี่แบบนี้
แบบนี้ครับ อันนี้ผมผสมเรียบร้อยแล้วนะฮะ
อืม อ๋อเหรอ
ครับถ้าพื้นที่เรามีปลวกเราก็ใส่ดูนะฮะแดงๆนะฮะ
ปลวก
ยาฆ่าปลวก
แดงๆปวกๆนั่น
นี่ยาฆ่าปลวกเหรอ
เนี่ยนี่นี่คือยาฆ่าปลวกฮะ
ในเนี้ยมีไหมปลวกอ่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้เราเราคลุกเคล้าไว้แล้วนะฮะเราคลุกเคล้าไว้เรียบร้อยแล้วสมมติเรียบร้อยแล้วแล้วก็ใส่ปุ๋ยขี้วัว
อ่าคุกเข้า
ค่ะ
แห้งขี้ควายแห้ง
ค่ะ
อันนู้นครับ
ปุ๋ยคอกเนี่ยนะ
นะฮะปุ๋ยอินทรีย์ครับอย่างอันนี้นะฮะเนี่ยที่นั่น
นี่นี่อินทรีย์เหรอ
ครับผมนี่นะเราใส่ไปแล้วนะครับ
ใส่มาในนี้แล้ว
อ่าทีนี้เราขุดหลุมเตรียมหลุมเอาดินขึ้นมาเรียบร้อยปุ๊บอ่า
หลุมลึกแค่ไหนครับ
ก็พอประมาณสมควรประมาณสิบเซนสิบห้าเซนยี่สิบเซนประมาณนี้แล้วแต่นะฮะ
ประมาณ
ครับ
อ่าวิธีการปลูกก็คือหลังจากที่เราผสมดินแล้วให้เอาดินที่เราเอาขึ้นมาผสมแล้วกลบอย่างเก่า
เอารถฮะ
กบเลยครับ
กบลงไปเลย
ครับ
อะไรนั่นจะลงไง
อ่ะได้ครับมีเทคนิคครับเดี๋ยวกบหมดเลยให้มิดเลยครับ
เอาเดี๋ยวดู ผมจะดูน้ำหน้าพี่
ครับผม
ใช้คำพูดที่
อ้าว พอกบเสร็จ
สนิทกันมาก
สนิทกันมาก
พอกบเสร็จนะครับ นายงขอน้ำครับราดเลยครับ
ขอน้ำ
ราดเลยครับ
อ่าลาดลาดนิดเลยนะ
ตอนนี้
ลาดนี่นะ
ราดเข้าไปเลยราดไปเลยสักครึ่งหนึ่งราดไปสักครึ่งหนึ่งครับ
ลาด ครึ่งนึงเลยเหรอ
ครับผม
ให้ให้ดินมันชุ่มไปข้างใน
ให้ดิน อ่า
ครับพี่เอออันนี้เป็นวิธีปลูกนะครับท่านผู้ชมทางบ้านมา
นี่ฮะ
ไง
ตอนนี้ตอนนี้จะ
ปลูกง่าย
ชาวเกษตรต้องยอมเปื้อนนิดนึง
เออใช่ ต้องตัวมอมแมม
อ่าจะร้อน
ทำไมต้องกด
นิดนึง
กดนิดๆพอครับ
ให้มัน
คือพอแล้วนิยม
พอ
พอพอ
พอ
พอเราเอาดินนะฮะเดิมขุดมาทำเป็นหลุมเรียบร้อยแล้วเราจะ
พอแล้วพอแล้ว พอ ครับ
ครับ
ปลูกเนี่ย ที่เรารดน้ำคือนอกจากต้องการให้ดินมันอยู่ที่เวลาเราถ้าเราเอากิ่งตอนใส่ไปพร้อมกันเลยเนี่ยกิ่งตอนมันจะยุบลงไปกับดิน
อ๋
เออจมลงไป
อ่ามันจะเป็นแอ่ง
อ ให้มันแน่น
ครับพอเป็นแอ่งปั๊บเนี่ยเวลาเรารดน้ำน้ำจะขังรากจะเน่า
เออ
อ่าเขามีเทคนิคตอนนี้วิธีการปลูกนะครับ
อ๋อ
ครับ
ให้แกะ ขอกรรไกรครับ
เอากันไกล
ของกันไก่
แกะแกะแกะตอกก่อน
นี่ นี่นี่นี่เหรอ
กรรไกรแดงแดง
กันไกลแดง
อันแดงอันแดง
อันแดงอ๋อนี่เรียกกันไกลอันนี้อันนี้กัน
กันกิ่ง
กันอะไรฮะเนี่ย
กันใกล้
กันไกล แทงพอเป็นเป็นอะไรบ้างเนี่ย
อ่าพอแกะแล้วก็เอากรรไกรอันแดงอันแดงมาตัดจุก
ไง
เออตัด
ตัดจุกนะตัดจุกเนี่ยมันมันได้ที่แล้ว
เรียกจกก็ดีถ้าถ้าเรียกคุยมันดูเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้
จก
ถ้าถ้าทางนี้ไม่จกเรียกอะไรฮะ
จกเรา อย่างเงี้ยจก
ควัก
ควัก
อ๋อเรียกควักก็ได้เอา
ควัก
ควักเอาเอาเสร็จแล้ววางเลยวางตั้งจิต
ภาษาไทยดูแล้ว
หรือจะเรียกว่าล้วงก็ได้นะ
โอ้อย่างนั้น
เอาจกก็เอาจกแล้วกัน
อย่าเรียกลวงเลยครับเดี๋ยวผักหวานผมไม่โต
<laughs> อันเนี้ยแล้ว
อ่า
อ่า
ก็ลงไปอย่างนี้
แค่เสมอยกไว้
อ๋อแค่เสมอดินเหรอ
แค่เสมอไว้แค่เสมอไว้
เดี๋ยวรากมันจะลงไปเกาะเองเหรอ
ครับแค่เสมอพื้นดินอย่างนี้นะครับ อ่าตอนนี้เราก็ดินกบให้เสมอนะฮะ
วันนี้พูดอะไรวะเนี่ย
ผมทำก่อน อ่าเสร็จแล้วขอขอ
น้ำ
ไม่ใช่ฮะยังยัง
ปุ๋ยไม้
ไม้อันไม้อันก่อนไม้
คุณ
ไม้
อันก่อนไม้อันก่อน
นี่ก็ทายเป็นรายการมาตามนัดเลย
นะฮะ
ถ่ายเลยถ่ายเลยเพื่อถูกไง
ใช่
ขอขอ
เชือก เอาเชือก
เชือกเชือกเชือกมาผูกกันกัน
เชือกเชือกเชือก
อะไรถูกแล้ว
กัน
เชือก
ถูกแล้วถูกต้องแล้วครับ
กันโยกกันคอนฮะ
นี่เชือกเชือกเชือก
นี่นี่นี่เชือกอยู่นี่พี่เอาเอา
เชือก
อ่าอ่า
เอาเชือกปออ่ะ
มัดเลยครับมัดเลยมัดเลยครับ
อย่างนี้ นี่นะ
ฮะให้แน่นเลยนะ
พี่เอ่อเสียบไม้ลงไปแล้วก็มัดเอ่อติดกับต้นมันไว้เพื่อ
อ่า เพื่อไม่ให้โยกคลอนไม่งั้นรากจะไม่เดินครับ
อ่า
รากได้รับการกระทบกระเทือนนะฮะ
อ่า
ครับ อ่าตอนนี้เราทำอย่างอย่างรวดเร็ว
ฮะ
นะฮะอ่า
เอาซะหน่อย
อ่าครับ
เดี๋ยวก็
อ้าวแบ่งแบ่งออกหลักออกเป็นสามสามหลักครับแบ่งแบ่ง
เอา
แบ่งทำไมอ่ะ
ทำอะไรอีก
เพื่อกางแสลนร่มเงาให้เขา
มีสแลนอีก
ถ้าถ้าไม่ถ้าไม่มีร่มเงาเนี่ยผักหวานป่าต้องเขาจะเรียกว่ามีพืชพี่เลี้ยงถ้าไม่มีพืชพี่เลี้ยงแล้วเขาจะตาย
อ๋อเขาชอบขึ้นใต้ต้นอะไรจะไม่อะไรเงี้ยนะ
ครับอ่าอ่า
เออมันมีเพื่อนพี่เลี้ยง
อ่า
อย่างนี้
โอ้
ขอค้อนมาตอบนิดนึงอยู่ทางนู้น
ค้อน
ค้อนค้อนค้อน
เอาค้อนมา
งอนใครเนี่ยถึงค้อนใหญ่เนี่ย
อ่า อ่านี่เมล็ดมันไม่เป็นไร
มาไฟเหรอ
อ่าลงไปเลยลงไปเลย
อะไรมั้ง
โอเคอ่า
อุ้ยหลงหลง มือมือพอ
อ่าอ่าไม่เป็นไรอ่าฝั่งนี้
มือผมไม่เป็นไรไม่ใช่มือผม
อืม
เนี่ย
อ่าเสร็จแล้วเราเอาสแลนคลุมเป็นกระโจมครับ
แค่แค่อ๋อเป็นกระโจมอย่างนี้
เอา ครับเพื่อทำร่มเงาไว้ครับ
แล้วเอาอะไรมัดพี่อะไรมันลวดลวดลวด
ลวดลวดลวดปิ้งไก่ลวดปิ้งไก่ครับ
นี่นี่คือเรื่องเรื่อง
ลวดที่มัดไก่ปิ้ง
อ๋อ
อ้าวมัดเลยครับ อ่าอย่างนี้นะ
นะ
อ่ามัด
อ๋อมัดเสียบเข้าไปแล้วก็มัด
เสียบเสียบมามัดเลย
อ๋อให้มีร่มเงา
อันนี้เวลาภายในหนึ่งปีก็จะแตกยอดออกมา
ครับ
ครับแล้วเราก็เก็บมา
แล้วภายในหนึ่งปีนี้เราต้องทนุบำรุงอะไรเขายังไง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพอพอปลูกเสร็จรดน้ำอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
วิธีเคล็ดลับก็คือปลูกตอนเย็นรดตอนเช้า
รดตอนเช้า
ปลูกตอนเย็นเย็นปลูก
ลดตอนเช้าเช้า
รดตอนเช้าเช้าประมาณสองเดือนนะครับวันละครั้ง
วันละครั้ง
ครับแล้วก็ได้ไข่
แค่นั้นเอง
ทุกเช้าทุกเช้า
ครับ แล้วโยกยกรถเลยครับสมมติว่าเสร็จแล้วสมมติว่าเสร็จแล้ว
อืม
สมมติว่าเสร็จ ยกอ่า
ยะถาวริวหาปูรา
เออเออฮะ
เอ่อ
ปริปุเรนติสา
ไม่ใช่กวดน้
อันนี้มันกวดน้ำนะครับ
คลัง
ำรู้รู้
โอเค
อ่าได้ยัง
เนี่ย
สมสมมุตินะ
สมมุติว่าได้
ครับ
อ่าสมมติว่าได้อ่าเดี๋ยว
แล้ว เอาเอาเอาได้จริงๆดีกว่าไม่ไม่สมมุติละเอา
เอาไปหมดเลยครับหมดเลย
หมดเลยเหรอฮะ
ครับ
และอย่างเงี้ยครับก็คือทิ้งเขาไว้เลยสองสามเดือน
มันมันสุ
ครับแล้ว
ดูว่าเขามี
เดี๋ยวภายใน
ถอยรถ
เจ็ดถึงสิบ วันที่